วันนี้วันนี้พี่น้องที่พาไปเบิ่งอันหนึงอันน้อง มาดูรถ มาดูรถไทยประดิษฐ์ ไทยบันไลไทยไทยไทยมันน่าล้อมประดิษฐ์ เออ รถไทยมันน่าล้อมประดิษฐ์ได้นี่คิดว่าแม่งก็คักเลยนี่
แม่น
เออ เบิ่งเนี่ยนี่ รุ่นใดนี่สุดยอดเลยเบิ่งแน่หล่อหล่อว่ามีการล่มถ้าล่มก็เอาคืนมาเองมาได้นะ เออ ถ้าล่มนี่เอาคืนเองมาได้เลยนี่ ป๊าดสร้างเห็ดได้เนาะ ข้อยเคยเห็นตั้งแต่เอาใส่รถอันอิดใส่รถ คู่กตาขั้นยังไงนะ ป๊าด ป๊าดขี่ไปนี่เป็นได้หน่อยเนาะ
เอาไปหว่านปุ๋ยในป่าเขาจังบ่เหยียบเขาฮะ
ป๊าด เราก็สร้างขึ้นออกเนาะเนาะพุ่นพุ่นบ้างพุ่นบ้างนานพุ่น แต่ว่าสายพานพันนี่มีเลยนี่เขาจะประดิษฐ์เป็นบ่อยนี่
มีอยู่เพิ่นเอาใส่แล้ว
ใส่แล้ว โอ้ บอกพ่อใหญ่หยดมาอีหยังเลยอีหยังเลยเนี่ย ปัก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 
เพิ่นเอาลงไปหว่านปุ๋ยให้นี่ล่ะ
ฮะ
เอาไว้
เอาคืนได้อยู่หมดล่ะ
ว่าเอาขึ้นมาดีกันอยู่ดีเลยเอาลงไป
รถรถสำหรับใส่ไปหว่านปุ๋ยในนาเด้อพี่น้อง
อี อนาคตนี่เราสิเฮ็ดแนวตัดใบเขาอยู่ข้างในน่ะนี่เขาเบิ่งเด้อ แล้วเฮ็ดแนวใบตัดอยู่ข้างในเราก็สิลองตัดเขาเลยนะ
พี่น้องเคยเห็นบ่จ้าเคยเห็นบ่
โอ้โอ้ พ่อใหญ่เท้าพ่อใหญ่เท้าเราคือเฮ็ดดีๆเถอะ พ่อใหญ่เท้า
พัดเส้นพวกเข้าไปอันนี้เด้อไปเปิดเอาเด้อ
ไปไหนเปิดรถบ่ โอเคโอเค
เอาหมอเอาอย่าง
เพิ่นมาเอาหมอบ่สี่สิบห้าบ่
พี่น้องเคยเห็นบ่จ้าพี่น้องเคยเห็นบ่
เอามาหนึ่ง
จังว่าหมอ
รถไทยประดิษฐ์เด้อพี่น้องเด้อ
ไปถามเพิ่นแล้วบอกว่า
เพิ่นเฮ็ดรถ
เออเอา
อีแตกสำหรับหว่านปุ๋ยจ้าพี่น้องจ้า
เอาเอาเอารถบ่
เออ
อุ้ยเฮ็ดดีหลายเฮ็ดดีหลาย
เอาอยากอยู่
ไอเดียเพิ่นสุดยอดเลยจ้า
ว่าสิเขาบอกไม่ต้อง
พี่น้องจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หมุนหลักเขย่าเขย่ายัง
ช่องมลฤดี Channal ในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า สวัสดีจ้า